ใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เขาคนนั้นน่ะที่เขาทำดีกับคุณน่ะเป็นเพราะว่ามีใจหรือว่าแค่มีมารยาทกันนะ อ่ะมาเรานะคะไปส่องความคิดของเขาพร้อมๆกันเลย ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงนะ ที่เขาทำดีกับเราเป็นเพราะว่าเขามีใจไหมคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าแค่มีมารยาทนะ อ่ะแม่หมอขอสามใบพอจ้า อ่ะใบแรกนะจ๊ะ ใบที่สองอะไรเอ่ย อ่ะ และใบสุดท้ายนะคะ สามเหรียญ แม่หมอว่าคุณน่ะจะต้องเหมือนกับว่ามี มีอะไรเกี่ยวข้องเขาบางอย่างนะคะ เกี่ยวข้องกับเขาอาจจะเป็นงานที่ต้องดีลด้วยกัน หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ย เออ การที่เขาทำดีกับคุณอะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็ไม่เชิงนะว่าเขาอ่ะจะ จะไม่ได้รู้สึกดีอะไรกับคุณ เลยอะค่ะ มันมีความรู้สึก เอ่อ ดีแล้วก็รู้สึกยินดี มัน มันเกิดจากแบบนี้ก่อน มันเกิดจากการถูกชะตากับคนคนนี้ พอมองคนคนนี้แล้วรู้สึกว่าโอเค เราสามารถทำดีด้วยได้ เราคุยด้วยได้ ดีลงานด้วยแล้วจะไม่มีปัญหาอะไร มันเกิดจากตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เขาเนี่ยรู้สึกกับคุณ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องทำอะไรดีๆให้กับคุณ หนึ่ง อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะมีอะไรร่วมกัน แต่มันก็เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่น่าทำดีด้วยในสายตาของเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ มอง มองแล้ว เออ โอเค เอ่อ คนนี้นะ เราจะทำดีด้วย เรารู้สึกดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ มัน มัน มันเกี่ยวเนื่อง กันจากที่ ต้องทำงาน ต้อง ต้องดีลอะไรกันนะคะ เอ่อ แต่ว่าถามว่าเกินเลยไหม อ่ะ เกิน เกินเลยไปถึงขนาดกระทั่งแบบว่ามากเกินกว่า เพื่อนร่วมงานกัน มากเกินกว่าพี่น้องอะไรอย่างงี้นะคะ แม่หมอยัง ยังมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้คิดเกินขนาดนั้น เขาน่าจะเกิดแค่ความเอ็นดู แล้วก็ความรู้สึกดี รู้สึกว่าคนคนนี้น่าทำดีด้วยอะไรแบบนี้มากกว่า น่า น่าจะแบบ เอ่อ ถ้าถามว่ามีในเรื่องของผลประโยชน์ขนาดนั้นไหม คือผลประโยชน์ก็ไม่ได้มี ไม่ ไม่ได้มีส่วนอะไรขนาดนั้น เอ่อ แต่ว่า มัน มันเนื่องด้วยต้องทำอะไรร่วมกันไง มันเนื่องด้วยต้องทำอะไรร่วมกัน มันเลยก็ต้องทำให้เขาเนี่ยนะคะดีกับเราโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ แต่ว่า แต่ว่าคนคนนี้ไม่ใช่ว่า เอ่อ จะดีกับใครทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เออ เขา เขา เขาคิดแล้วว่าคุณเนี่ยสามารถทำดีๆด้วยได้ สามารถดีลงานด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกออกไหม นั่นแหละ มันก็เลยแบบว่า เออ ทำให้เขาเนี่ยนะเกิดเป็นการทำอะไรดีๆเพื่อคุณ เพื่องานก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เกินเลยขนาดนั้น เกินเลย เออ เกินพี่ เกินน้อง เกินเพื่อนอะไรขนาดนั้นค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นสรุปเลย อ่ะ ขอสรุปเลยนะคะ ก็ไม่เชิงดีเพราะมารยาทนะ ไม่เชิงดีเพราะมารยาทนะคะ ดีดีเพราะว่าอยากดีด้วยดีเพราะว่าเออคนนี้มองแล้วต้องดีอะไรเงี้ยแต่แค่ยังไม่ได้เกินเลยอะไรขนาดนั้นค่ะเกินเลยคำว่าเพื่อนพี่น้องอะไรไปเออเดี๋ยวละค่ะประมาณนี้แหละเนาะสำหรับเขาไม่งงกันนะคะไม่งงเออโอเค อ่ะใครนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวนะชมคลิปแล้วไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นเรื่องราวของเราหรือพลังงานไม่ตรงอย่างไรนะคะอยากมาเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะหรืออยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะก็ทักมาหลังไมค์ได้จ้าวันนี้ก็เท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ